สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับป้องกันได้ สิบห้า ครั้งประกายแสง NuTTy นะครับผมโอ้โหเราอยู่ในเกม เจ็ด เค Rebirth หรือ Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองนะครับนี่ฮะ NuTty Flash Flashy ของเราก็คือผมเนี่ยแหละนะครับผม ป้องกันได้ สิบห้า ไม้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นคนเดียวในในในกิลด์ด้วยนะที่ป้องกันได้เยอะขนาดนี้นะครับผมทำยังไงผมจัดทีมยังไงไปไปรับชมกันครับ
Richmanshop โนหนึ่งเรื่องการเติมเกม ร้านชั้นนำที่รับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Re:BIRTH ทั้งถูกและคุ้ม ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี หนึ่งแถม หนึ่ง และยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และยังมีช่องทางการเติมที่หลากหลาย ใหม่ ช่องทางการเติมผ่าน S Pay Later ที่นี่ที่เดียวต้องร้าน Richmanshop เท่านั้น
มา ก็คือตอนนี้กิลผมอ่ะชนะมาครั้งแรกที่มันมี Guild War ใช่ไหมแล้วก็มาเจอกับกิลที่ชนะมาเหมือนกันนะครับผมตอนนี้กำลังสู้กันอยู่เหลืออีกสามชั่วโมงนะครับพลังไอ้คะแนนตอนนี้คือเรานำอยู่นะตอนนี้คือ แปดพันห้าร้อย นะครับผม แปดพันห้าร้อย แต่ทีเนี้ยคือ ผมคิดว่าที่เราจะชนะเนี่ยเพราะว่าผมกันได้เยอะมากนะครับกันได้สิบห้าทีเพราะว่าด้วยตัวล่อของผมซึ่งแบบ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูให้ดูให้ดูทีมผมนะเอออันนี้คือซีซั่นปัจจุบันมันจะได้ที่หนึ่งกันเยอะเพราะว่าชนะกันมาเยอะนะครับแล้วเขาจะจับเขาจะจับคนที่ชนะมาเจอชนะด้วยนะเฮ้ยมีออนออนนี่ด้วยว่ะ เอาเรื่องนะครับผมอ่ะซีซั่นก่อนหน้าไม่มีเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มนะครับผมตรงนี้มันก็จะเอามาจะเอามาเจอกันพวกชนะมาเจอชนะนะครับแล้วผมกันได้สิบห้าทีอ่ะเดี๋ยวมาดู เข้าสมรภูมิกันนะครับเข้าสมรภูมิกันนี่ฮะ ตรงนี้เราไปถึงปราสาทข้างในเขาแล้วนะแต่ไม้ผมหมดแล้วผมตีให้ดูไม่ได้ตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีบอกข้างหลังนะว่ากันได้กี่ทีแล้วนะครับก็จะมี set up ทีมกันไปเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูทีมผมกันทีมผมน่าจะอยู่ตรงนี้นะแถวๆนี้นะครับผมที่กันได้เยอะนี่ฮะกันได้สิบเอ็ดทีครับ โหดจัด มีแทโอครับ แล้วก็อีวานแล้วก็ลาเชล นะครับผมนี่แทโอผมตอนนั้นผมใส่ของใส่ของเป็นนี่ ตอนนี้ผมเปลี่ยนของแล้วนะเอาเอาของไปให้ใครแล้วแต่ว่าตอนที่ save save ก่อนที่จะมาลง Guild War ถ้าเกิดกดบันทึกไว้มันจะ save อุปกรณ์ชิ้นนั้นไว้นะครับแล้วเราก็ไปเปลี่ยนของได้ในในข้างนอกนะครับผมคือในเนี้ยถ้าเกิดกด save แล้วบันทึกทีมไว้อะมันจะมันจะบังคับให้ใช้อุปกรณ์ชิ้นที่เราใส่อยู่ณตอนนั้นซึ่งพอมาออกมาข้างนอกแล้วอะเราเปลี่ยนของได้เลยนะครับผมผมก็บันทึกไว้เป็นเป็นแบบแทโอจัดเต็มครับอัตรา critical นะครับแล้วก็ความเสียหาย critical พลังโจมตีทั้งหมดพลังโจมตีทั้งหมดโจมตีจุดอ่อนนะแล้วก็พลังโจมตีทั้งหมดอัตราโจมตีจุดอ่อนอัตรา critical พลังป้องกันมาตรงนี้แล้วก็พลังโจมตีทั้งหมดจุดอ่อนพลังโจมตีทั้งหมดนะ แล้วก็อัตรา critical พลังโจมตีทั้งหมด stat ประมาณนี้นะครับพลังโจมตี สี่พัน แล้วก็ไม่เน้นความเร็วเลยอัตรา critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะว่าแทโอ ซี สอง นะครับผมก็มันมีอัตราคีอยู่แล้วสามสิบก็บวกไปอีกเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็ความแรงคีสองร้อยสี่แล้วก็ใส่แหวนเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ บวกเก้านะครับผมอัพ skill มาเต็มหมดอันนี้คือแทโอที่ กันได้ สิบเอ็ด ครั้งนะครับผมแล้วก็ใส่โครอามาเพราะว่าพวกทีมตึงๆของผมใส่ใส่อย่างอื่นไปแล้วนะครับผมใส่โคอาไปนะครับตัวอีวาเนี่ยตัวล่อชั้นดีเลยฮะก็คืออัพ skill มาเต็มหมดแล้วก็เน้นแต่พลังป้องกันอย่างเดียวเลยนะครับพลังป้องกันล้วนๆ ให้เสริมเสริมแกร่งให้ทีมนะครับผมให้ให้ยืนถึกขึ้น ส่วนลาเชลก็มาเพิ่มจุดอ่อนไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ใส่เป็นเซตบล็อกของผมนี่ใส่มาเป็นบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนของลาเชลแล้วให้มันมี damage นิดนึงแต่ว่าตอนที่ war อ่ะคือผมใส่แต่ป้องกันอย่างเดียวเลยก็คือไม่มีไม่มีไม่มีโจมตีเลย นะครับนี่คือทีมที่ผมกันได้ดีที่สุดอ่ะเดี๋ยวมาดูอันดับกันตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ต้องตรงนี้ นี่ replay ครับดูสถิติการป้องกันนะครับมันก็จะมีแพ้ชนะกันบ้างนะอันนี้ของของทั้งหมดในกิลนะครับผมแต่มาดูเฉพาะของผมครับ มาดูเฉพาะของผม นี่ฮะโอ้โห win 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 มี lose บ้างแล้วก็ win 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 แล้วก็ lose แล้วก็ win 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 แล้วก็ล่าสุดไอทีมแทโอก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ตอนนี้มันอยู่ดูย้อนไม่ได้นะมันเป็น bug ของเกมนะครับอ่ะมาดูช่วง สิบสอง ชั่วโมงก่อนครับนี่ฮะคนที่มาตีใช้ใครมาตีนะครับใครเอส แล้วก็ที่ผมงงคือคังงูระมาด้วยนะครับแต่แพ้แทโอผม แพ้แทโอผมเป็นไงแต่เขาเลเวลหกสิบเลยนะของผมหกสิบแปดนะครับเราไม่สามารถกดดูกดดูย้อนหลังกดดูไม่ได้ครับไม่สามารถเล่นซ้ำได้เพราะว่ามันยังติดบั๊กอยู่นะครับต่อให้เอาโหมดความเร่งความเร็วออกก็ตามมันก็ยังกดดูไม่ได้แต่เขาใช้โครอาเหมือนกันด้วยนะแต่เรากดดูของเขาไม่ได้นะเรากดดูของเขาไม่ได้แต่ดูทีมเขาได้นะครับเนี่ยใคร เอส คังงูระมาตีทีมผมแตกพ่ายครับผมชนะนะครับผมอ่ะมาดูตัวต่อมาครับอ่าเป็นทีมยอนฮีของผมนะครับแล้วมีลีน่าแล้วก็จูลีนะครับผมผมจะให้ทีม ซี ซี กับโควิดไปอยู่อีกทีมหนึ่งนะครับอ่าอันนี้เป็นทีม damage เวททีม damage เวทที่อ่าป้องกันเรื่องของตายเกิดด้วยนะครับผมโอ้เขาลูลี่ ซี สอง นะครับเลเวลหกสิบเหมือนกันเอ้ยคนเดิมมั้ยเนี่ย ไม่ใช่นะเลเวลหกสิบเหมือนกันนะครับแต่พ่ายไปเจอเพิ่มอัตราคีไปครับเพราะว่ายอนฮีกับจูลี่ของผมไม่ค่อยมีอัตราคีเท่าไหร่ก็เอาตัวนี้มาเพิ่มอัตราคีซึ่งเหมาะเจาะเหมาะเหม็งมากก็เลยได้กันได้อ่ะต่อมาครับแทโอแพ้ไอ้ชนะเราชนะยอนฮีนะยอนฮีมาแพ้ให้เรานะฮะยอนฮีอีวานโคลนะครับมาแพ้ให้เรานะไม่ใส่ไม่ใส่สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมอ่ะมาดูต่อครับโอ้โหทีมโควิดผมครับเอาชนะไปได้นะ โอ้ชนะกล้าหาญชนะวิกตอเรียนะครับชนะเอ่อมิโฮะนะครับใส่ใส่สัตว์เลี้ยงเหมือนกันด้วยนะครับผมอันนี้ผมเน้น ซี ซี แล้วก็เป็นการป้องกันนะครับเป็นทีมกันผมกี่ทีมกันบ้านเลยอันนี้เขามาลื่นนะอ่ะต่อมาครับอันนี้ยอนฮีกันได้นะกันทีมกายภาพโอ้บวกจูลีด้วยนะครับอันนี้เขาจะแปลกๆหน่อยแล้วเขาเลเวลเจ็ดสิบเลยนะอันนี้น่าจะเป็นทีมรองเขาแบบรองมากๆอ่ะคือน่าจะเป็นทีมสี่ทีมห้าเขาเลยนะครับผมอันนี้มาตีทีมยอนฮีผมแตกพ่ายครับแตกพ่ายอ่ะอันนี้ตาที่ผมแพ้ครับทีมเมลคีผมแพ้ให้กับแทโอ แล้วก็มีวานเนซ่านะครับน่าจะโดนน่าจะโดนความเร็วเล่นนะครับน่าจะโดนแช่แข็งไปเขาน่าจะเร็วกว่าผมนะครับเลเวลเจ็ดสิบ อันนี้ผมแพ้อ่ะต่อมาชนะอีกแล้วครับเป็นแทโอนะฮะแทโอชนะรัวแทโอชนะคางูล่านะครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับเขาเวลเจ็ดสิบด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาครับตรงนี้แทโอผมต่อครับแทโอก็ชนะต่อเหมือนเดิมครับอันนี้เขาเอาไอรีนมาเป็น ซี ซี นะเลเวลหกสิบห้านะครับก็แตกพ่ายกันไปเอาจินมาทำ stun ด้วยอ่ะต่อมายอนฮีเมลคี ยูชินนะแตกพ่ายครับเจอ <laughs> เจอแทโอผมเป็นไงเจอแทโอครับโอ้โหแทโอมันปราบหลายทีมเลยอ่ะยอนฮีอันนี้ยอนฮีปราบกล้าหาญนะครับเขาน่าจะ speed ไม่เยอะนะครับเพราะว่าอันนี้คือผมก็ speed ไม่เยอะนะแต่ว่าน่าจะโดนครับอันนี้น่าจะโดนไป โดนเล่นไปครับอ่ะมาดูตาที่ผมแพ้อันนี้ยอนฮีแพ้นะครับแพ้แทโออยู่แล้วครับแพ้คางุระนะฮะอันนี้ก็รับสภาพไปเขาบอกไม่ไหวแล้วเว้ยต้องใช้ทีมจริงนะครับผมอ่ะ ทีนี้เจอใคร เจอใครนะครับผมเลเวลเท่ากันด้วยแต่เขาใช้ยูอีผมใช้ลาเชลแต่ผมชนะเอาเรื่องมาล่ะเออแทโอแทโอ ซี สอง ชนะไคล ซี สอง นะครับ เออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตรงนี้อ่ะแล้วเขาใช้ลาเชลตรงนี้อันนี้ก็แตกเหมือนกันโอ้โหคือที่ผมกันได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าคนอื่นแตกไปหมดแล้วครับมันเหลือแค่ผมคนเดียวมันเหลือแค่ผมคนเดียวยืนอยู่คนเดียวเลยฮะแล้วเขาต้องตีปราสาทนี้ให้แตกไม่งั้นเขาผ่านต่อมาไม่ได้ครับเฟิงเยี่ยนครับ ลูเอ่อลูซี่แล้วก็บิสกิตแตกพ่ายครับแตกพ่ายต่อมาเอาเอสปาด้ามายิงเลยไม่ไหวครับแตกพ่ายเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็ล่าสุดก็คือแพ้ไปแล้วนะครับผมเจอเจอโอ้โห กูเจอกูเจอทีมหลักเลยบอกโอ้โหนี่น่าจะเป็นตัวตึงของกิวนั้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับบอกว่าไม่ไหวแล้วพี่ตีตัวนี้ไม่แตกนะครับเอาไปเลยครับไคล ซี หก คางูระ ซี หก ไพล ซี หนึ่ง โอ้โหเขาต้องใช้ถึงทีมขนาดนี้ครับมาปราบแทโอผม นะครับผมถึงจะแตกพ่ายไปตรงนี้นะครับผมผมอยู่ปราสาทเนี่ยเนี่ยมันเพิ่งแตกไปนะครับเพิ่งไม่นานมาเนี่ยนะครับผมเนี่ยกันได้สิบเอ็ดทีคือคนอื่นเขาแตกหมดแล้วนะครับเหลือผมกันบ้านอยู่คนเดียวในปราสาทนี้นะแล้วเขาต้องตีให้แตกด้วยนะครับถ้าถ้าตีปราสาทนี้ไม่แตกนะครับเขาเขาจะไปปราสาทไปปราสาทข้างหลังต่อไม่ได้ นะครับแล้วตอนนี้ก็คือทีมตรงกลางของของทีมกิวผมก็ค่อนข้างที่จะตึงก็ยังกันมันไม่มีใครมาตีเลยอะดูดิมันไม่มีใครมาตีนะครับเขาเขาเสียไม้ไปกับไม้ไม้แทโอตรงนี้เยอะเขาว่า ดูจากที่หัวกิวผมลงให้แล้วอะคือไอ้ตรงเนี้ยมันน่าที่จะเจาะมากที่สุดแล้วล่ะคือเขาเจาะเจาะทุกตัวได้หมดแล้วนะครับแต่ว่ามาติดที่ผมเนี่ยแหละติดไปสิบเอ็ดไม้อะก็เลยแตกพ่ายครับอันนี้ผมก็น่าทีมผมก็น่าจะชนะไปนะครับผมเพราะว่าเราตีไปถึงปราสาทหลักแล้วแล้วก็ชิวๆแล้วครับเพราะว่าปราสาทหลักเรายังเต็มอยู่เลยนะครับผมเนี่ยแหละครับเป็นไงตึงจัดก็จะเห็นทีมที่ผมกันได้ก็ประมาณนี้แต่ว่าส่วนที่ให้ดูทีมทั้งหมดน่าจะให้ดูตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันยังมันยังมันยังวอกันอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันว่าผมจัดทีมอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเลยผมจะเน้นแยกระหว่างทีมกายภาพกับทีมเวทนะครับผมเขาเหลือห้าสิบสี่ไม้เนาะโอเคเขารอซัดด้วยเนี่ยเขารอซัดปะเนี่ยเอออ่ะถ้าเกิดไพลนะครับผมจะจัดหนักจัดเต็มกับทีมกายภาพทีมหนึ่งเลยก็คือใช้ใครใช้คางูระแล้วก็ไพลนะครับผมให้ใครอยู่หลังนะครับตรงนี้เป็นทีมหนึ่งทีมนะครับส่วนอย่างที่เห็นครับยอนฮีจูลิแล้วก็ลีน่าครับจะอยู่อีกทีมหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใช้สัตว์เลี้ยงเพิ่มอัตรา critical นะครับเพราะว่า ยอนฮีผมอัตรา critical อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับก็ใส่สัตว์เลี้ยงไปให้มันเป็นร้อยไปนะครับจูลีไม่มีอัตรา critical เลยนะครับผมเอาเอามาเน้นให้ให้ยอนฮีมายัดอย่างเดียวเพื่อให้หยุดตายเกิดนั่นเองอันนี้คืออีกทีมหนึ่งของผมนะครับตอนนี้ผมปั้นเจฟมาแล้วนะเจฟของผมปั้นมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลง Guild War เพราะเพิ่งปั้นวันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนต่อมาเป็นทีม ซี ซี กับโควิดนะครับก็จะเป็นนำโดยเมลคีวาเนซ่าแล้วก็ยูชินนะครับผมก็เน้นแบบความเร็วแล้วก็เน้น ซี ซี ไปเลยนะครับส่วนที่เหลือผมก็ยัดทุกอย่างที่เข้าไปครับมันจะมีเทโอต้องเทโอต้องแยกกับใครนะครับเทโอต้องแยกกับใครเพราะว่ามันเป็นตัวตีหมู่ที่แรงมากๆเป็นทีมกายภาพด้วยแยกออกไปเทโอของผมก็อย่างที่เห็นครับก็มาใส่ลาเชลแบบยืนโง่ๆเลยกับอ่าอีวานนะครับยืนโง่ๆเหมือนกันนะครับผมนี่คือทีมหลักประมาณนี้นะครับส่วนทีมที่เหลือผมก็ลงเป็นพวกกล้าหาญพวกเอ่อ พวกปาสคาวอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบว่าไม่ไม่ค่อยมีทีมตึงแหละนะครับผมก็มีประมาณแค่ประมาณแค่สี่ทีมที่ตึงนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชื่นชอบยังไงเอาไปจัดทีมกันได้นะตามผมนะครับเอาเทโอไปยืนแบบโง่ๆนะครับมากันได้นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ